มาดู นะเปลี่ยนแผงภาพนะ ของเครื่องพานาสักรุ่นหนึ่งนะอันนี้ไม่บอกแล้วกันรุ่นไหน เพราะว่าเดี๋ยวจะไป อะไรกันมากมายนะครับนะอันนี้เป็นแผงภาพมันนะนี่สามารถเปลี่ยน ได้ยกอย่างนี้เลยนะครับ คืออันนี้คือรุ่นนี้จะมีปัญหามากไก่ตัวนี้ นะแผงเขาเรียกแผงภาพ ผมเรียกแผงภาพใครเรียกอะไรก็ไม่รู้ นะ ซึ่งมันจริง ๆ แล้วมันก็ซ่อมได้นะ แต่ว่าโอ้โหเห็นไหม มันนั่นมากเลยต้อง ใช้ความพยายามอย่างมาก นะพานาจะมีอยู่รุ่นเดียว รุ่นกี่รุ่นเดียวสองรุ่น สองรุ่นใช่ไหม สองสามรุ่นนะครับ ที่มันเป็นต้องมีใช้ตัวเนี้ย แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันชอบมีปัญหามากๆเลยนะ เขาเรียกว่า แผงภาพ ผมเรียกว่าแผงภาพนะ ผมเรียกว่าแผงภาพนะครับจะมีสองสามรุ่นที่ใช้สามารถรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนง่ายนะเนี่ย คือดึงออกมาเลยจึ๊ก นะเอาตัวเสียออกเอาตัวดีใส่เข้าไปเลยนะ เวลาใครเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนนะใคร แล้วก็ตัวนี้ก็เก็บไว้ซ่อม มาใส่ที่หลังได้นะ อันนี้เสียนะครับเสีย อันนี้ก็สับเปลี่ยนไปแล้วจบแล้วนะครับ จบแล้วนะไปเทสแล้วนู่นนะ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะ รุ่นไหนไม่บอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวว่า ไปปล่อยเดี๋ยวจะมีปัญหากันเดี๋ยวไม่อยากจะซื้อกันรุ่นนี้ มันจะเสียแผงภาพบ่อยนะแต่มันเสียบ่อยจริงๆนะรุ่นนี้ แผงภาพเนี่ยมันชอบเสียจริงๆนะโอเคครับโอเค